สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน สบายดีตอนสวยเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็วันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อ อากาศเริ่มเปลี่ยนอีกแล้วพี่น้อง ยามเช้าก็สิหนาวแฮง ตอนนี้ก็เริ่มฮ้อนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สาวแพงก็สิมาตอบคำถาม FC เนาะพี่น้อง คำถามนี่ก็หลายอยู่เนาะ แต่สาวแพงก็บ่ทันตอบเทื่อ มื้อนี้ก็สิมาตอบ FC FC ถามว่าสาวแพง สาวแพงน่ะ ไปดัดฟัน ฟันแฟชั่นบ่ หรือฟันอีหลีเนาะว่าซะ ฟันแท้หรือฟันแฟชั่นเนาะ เพิ่นถามมา สาวแพงก็มีคำตอบเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ดัดแฟชั่นเด้อพี่น้องเด้อ ดัดฟันอีหลีนี่แหละเนาะ ดัดฟันอีหลีพี่น้อง ดัดฟันอีหลีนี่ ฟันสาวแพงสิเป็นฟันห่างแล้วก็ฟันเยินเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อก่อนที่เห็นสาวแพงเนี่ย ว่าฟันบ่ได้ห่างนะ ฟันถี่ๆ หนึ่ง มันบ่แม่นพี่น้อง ฟันสาวแพงเป็นฟันอุดเนาะ ไปอุดมา แต่ตอนนี้เพิ่นเอาแนวอุดออกละห่างอะไรนี่ ห่างแฮงเนาะพี่น้อง แต่ตัวกลางนี่ก็ห่าง ห่างแฮง นี่ก็ห่างแฮง ห่างแบบนี้แล้วพี่น้อง แล้วก็ฟันก็สิเยินออกมาเนาะ ความห่างนะ เบิ่งฟันบ่าวกัปตันเนาะ แต่ว่าของสาวแพงสิห่างกว่าของบ่าวกัปตันพี่น้อง แล้วก็สาวแพงก็สิเว้าสู่พี่น้องฟังเลยเนาะว่า ไปดัดฟันอยู่ทางบ้านสาวแพงนี่แพงบ่เนาะ เดี๋ยวสาวแพงก็สิเว้าให้ฟังเนาะ สำหรับไปเฮ็ดอันฟันก็สิมีสองระบบเด้อพี่น้องเด้อ ก็คือ มันมีแบบไปปลงก่อนนะ 5,000 เนาะพี่น้อง แล้วก็เฮาสิผ่อนเป็นเดือน เดือนละพัน แล้วก็ผ่อนไปถึง 2 ปี 6 เดือนเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็มีอีกระบบหนึ่งคือปลง ปงเดือนละเก้าเอ้ยปงทำอิฐ ปงครั้งแรกนะเนาะมันมีอีก 9,000แล้วก็สิผ่อนอยู่เดือนละ800อันนะเนาะ ก็กำหนดกะพอๆปานกันแหละเนาะพี่น้อง2 ปีกว่า2 ปีประมาณ5-6 เดือนคือกันนี่แหละเนาะ มีสองระบบเด้อพี่น้องเด้อ อันที่ว่าไปเฮ็ดพันนะบ่แม่นว่าไปปงเขาเบิดเด้อ ยังลูก
บ้านนะ
บาอยู่ในค่ะ มาเล่นน้ำบา บ่แม่นว่าสิไปปงเขาเบิด อันตั้งว่าเป็นก้อนเนาะ คันแนวนั้นก็สิบ่มีเงิน จ่ายเขาเป็นก้อนนะพี่น้องสาวแพงก็ศึกษาเบิ่งว่าเออผ่อนเดือนละ800ก็โอเคเนาะพี่น้อง โอเคอยู่ เพราะว่าพันธุ์สาวแพงก็สิเป็นพันธุ์ขี้ลายเนาะพี่น้อง มันสิเจิงออกเยินออกเยินออกพี่น้อง อายุหลายเท่าใดแฮ่งก็เยินเนาะเพราะว่าพันธุ์สาวแพงมันสิเป็นพันธุ์ขี้ลายมาแต่เกิดพุ่นเนาะ มันสิห่างๆแล้วก็มันสิเยินๆเนาะ กระโปรงปากก็ใหญ่ๆเลยเนาะว่าพันเยิน กระโปรงปากใหญ่ออกใหญ่ออกแล้วเนาะพี่น้อง ก็เว้าให้ FC ฟังเนาะผ่อนเดือนละ800พี่น้อง ก็เผื่อฮอด2 ปีกว่าก็สิประมาณ30,000กว่านี่แหล้วเนาะพี่น้อง 30,000กว่า นี่ก็เว้าให้ FC ได้ฟังเนาะ FC ก็สงสัย ก็ถามมาหลายอยู่เนาะแต่บ่ทันได้บอกได้เว้าให้ฟังเนาะ มื้อนี้ก็เป็นคลิป สาวแพงมาตอบคำถาม FC เนาะ ก็ขอขอบพระคุณ FC ทุกท่านเด้อที่เขามารับชมช่องสาวแพง ให้กำลังใจตลอดมาเนาะ ขอขอบพระคุณหลายๆก็เว้าให้ฟังสำนั้นเนาะพี่น้องเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าอยู่ทางประเทศอันไทยสิเท่าใดเนาะ ราคาดัดแขวสาวแพงก็บ่ฮู้คือกันเนาะ ราคาดัดฟันอยู่ทางประเทศไทยเฮาเนาะเพราะว่า นี่ก็สาวแพงก็ยังบ่ได้ฮู้เนาะ หลังจากได้ฟังสาวแพงเว้าให้ฟังแล้วก็สิไปพาไปเบิ่งเคยเฒ่าพี่น้องเคยเฒ่ากำลังเฮ็ดงาน เปิดตู้เสื่อมไว้อยู่อึ้งอึ้ง
ระวัง ใส่ เด้อ
เฮ็ดผู้เดียวพี่น้อง เที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่เนาะบ่มีคนยืนเล็กให้ เพิ่นตลอดเคยเฒ่าเฮ็ดฮ้านบักใหญ่นี่ก็เที่ยวขึ้นเที่ยวลงพี่น้องจนบีแข่งปั้น
สวัสดี พี่น้อง
เก่าอดเก่าเยือนยังสิได้ถอนคำพี่น้องเคยเฒ่าอดทนขนาดเนาะอดทนแล้วก็ขยัน
ใจเย็นเวลาเฮ็ดเวียกต้องใจเย็นนะ
ฮ้านบักใหญ่ๆนะเนาะฮ้าน ขายของสะแพงของเหมือนนี่แหละเนาะรวมทั้งของเบากับตัน ก็มีแต่เคยเฒ่าเฮ็ดเนาะพี่น้อง ร้านไส้กัปตันก็ซอย เป็นบางครั้งเนาะพวกโครงหลังคาพวกหลังคาน่ะเบากัปตันสิซอย เพราะว่ายืนสังกะสีแล้วก็ ยิงซอยเนาะพี่น้อง สำหรับเบากัปตันก็ซอยจนแล้วพุ่นเนาะแต่บางส่วนบางอย่างก็เพิ่นก็บ่ได้ซอยเพิ่นไปหันไปนี่ก็ บ่ได้ซอยเนาะ
ยิบลวดเชื่อมให้นะ
ยิบเลือดเสื่อม
โดย
เอาจากเส้น
เป็นหนึ่ง
จะคือบ่ได้เอาติดแอวขึ้นเลย หึ
ติดเอาขึ้นเที่ยวขึ้นเที่ยวลงที่เก่า
ได้จังว่าเที่ยวขึ้นเที่ยวลง
เส้นเดียว ของเชื่อมลายเล็กมัน
เป็นแนวเฮ้ยหมองตาบอันตัวมันหยะน่ะ
มันแล้วสิใส่ เหล็กอีก เหล็กยึดเสา ดึงหัวเสาใส่กันไว้มันก็คือเก่ามันก็หยาบเนาะ ว่าเป็นน้ำพื้นมันสูบเด้ มันเพิ่งไป มันก็อากาศเรื่องน้ำ
นี่ก็สิเป็นกระเบื้องเนาะพี่น้องลายเดียวกับของปลาดำเลย เตียงนอนนั่น เตียงนอนลูกสาวพี่น้อง ม้างออกมา ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณทาง FC เนาะ ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาฮับชมช่องสาวแพงเนาะ มาฮอดนี้สาวแพงก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวแพงแหน่เด้อ ก็ขอขอบพระคุณ FC พันธุ์แท้เนาะ ที่ให้กำลังใจตลอดมา อยู่เคียงบ่าเคียงไหล่เนาะพี่น้อง บ่ปะบ่ถิ่มเนาะ ก็ขอขอบพระคุณไปทางเอื้อยเนาะ ก็คือป้าเหมาเฮานั่นเองเนาะ ที่อยู่สู่เคียงข้างน้องตลอดมาเนาะ ก็ขอขอบใจเอื้อยหลายๆ เนาะ มานี่ก็ขอจบคลิป รอชมคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี